ปวดท้องตรงไหนเป็นโรคอะไร เพื่อนๆเคยมีอาการปวดท้องกันหรือเปล่าครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าปวดตรงไหนเป็นโรคอะไร ตามไปดู หนึ่ง ปวดท้องด้านขวามือ บวกกับมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อด้วย แสดงว่าคุณกำลังมีปัญหาภาวะตับอักเสบ ขอให้รีบไปพบแพทย์นะครับ สอง ปวดท้องทางด้านซ้ายมือ เป็นตำแหน่งของกระเพาะอาหาร ถ้าคุณมีอาการจุกแน่น ปวดท้องแสบท้องแสดงว่ากระเพาะคุณมีภาวะอักเสบ อาจเป็นโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนได้นะครับ สาม ปวดท้องตำแหน่งสะดือด้านขวา ตรงนี้เป็นตำแหน่งของถุงน้ำดีนะครับ ถ้าคุณใช้สามนิ้วของคุณกดลงไป แล้วมีอาการเจ็บจี๊ดๆ แสดงว่าคุณมีภาวะถุงน้ำดีอักเสบ ให้รีบไปพบแพทย์เช่นกันนะครับ สี่ ปวดท้องตรงตำแหน่ง ด้านขวาตรงสะดือด้านล่าง คือบริเวณไส้ติ่ง ถ้าคุณกดลงไปแล้วเจ็บ แล้วอาการเจ็บรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้อาจเกิดจากไส้ติ่งอักเสบได้นะครับ ให้คุณรีบไปพบแพทย์ด่วนเลยนะครับ เพราะภาวะไส้ติ่งอักเสบอันตรายถึงชีวิตได้ เพื่อนๆล่ะครับ ปวดท้องตรงไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกัน